สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์นะคะ มาเจอกันคลิปนี้ คุณป้าก็มาสาธิตการถักชุดกระโปรงกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับถักให้เด็กๆเนาะ ก็จะยังอยู่ที่ชุดกระโปรงเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นคนละลายกันเนาะ สำหรับชุดนี้มีเพื่อนนักถักขอเข้ามานานแล้วนะคะ ซึ่งคุณป้าเพิ่งจะจัดให้เนาะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีถักกัน คุณป้าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดติดตามกันนะคะ แชร์ออกไปเพื่อให้คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเนาะจะได้มาเจอวิธีการถัก เพื่อเอาไปต่อยอดนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของคุณป้าเนาะอยากจะทำลง ให้ เพื่อนนักถักได้ รู้วิธีการถักนะคะ บางคนเขาก็เป็นมือใหม่เนาะคุณป้าก็อยากให้ทำได้กันทุกคนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่วิธีถักของเรากันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์การถัก แล้วก็วิธีการถักกันค่ะ เชิญรับชมค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะคะ มาดูขนาดไซส์ของกระโปรงชุดนี้กันนะคะ แคปไว้เลยนะคะ นี่คือขนาด ไซส์ของชุดนี้นะคะ ทีนี้ก็มาดู ไหม คุณป้าจะใช้ไหมเบอร์ 20 นะคะ ที่จะสาธิตคุณป้าจะใช้สีเขียวล้วนนะคะ แต่ตรงไหนที่จะมีการตัดต่อได้เปลี่ยนสีสำหรับ คนที่จะใช้สีแบบตัวอย่างแบบนี้นะคะ คุณป้าก็จะบอกอีกทีนึง ที่คุณป้าใช้สีล้วนตรงนี้ เพราะว่ามีคนสั่งสีนี้เข้ามานะคะ คุณป้าก็จะเลยทำไปเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ คุณป้าก็เลยต้องใช้สีเดียวนะคะ สีนี่จะใช้แบบไหนตามชอบใจเลยนะคะ ตรงที่จะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวคุณป้าจะบอกนะคะ คุณป้าก็จะใช้เข็ม เบอร์นี้นะคะ หัวเงินเบอร์ 2 หรือ 1.5 มิล สำหรับไหมเบอร์ 20 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตามคุณป้ามาค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มงานด้วยการ ถักห่วงนะคะ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ ห่วงแรกเราจะขึ้นต้นโซ่5 พัน2ครั้ง ใครที่ตามคุณป้า ถักตามคลิปที่คุณป้าถักนะคะก็จะมีการส่วนมากนะคะจะเริ่มต้นด้วยการถักห่วงแบบนี้เนาะ ห่วงที่2เราจะโซ่4 พัน2ครั้ง เราก็ได้2ห่วงแล้ว เราก็จะถักห่วงแบบนี้ไปให้ได้48ห่วงนะคะ โซ่5นี้เราจะใช้เฉพาะเริ่มต้นห่วงแรก ห่วงต่อๆไปเราก็จะใช้โซ่4นะคะ ถักให้ได้ครบ48ห่วงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอเราถักได้ครบ48ห่วงนะคะเราก็จะรวบห่วงเป็นวงกลมแบบนี้ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ มาเริ่มต้นแถวที่1กัน โซ่3เราจะพัน1ครั้ง4หลักในห่วง อันแรกก็จะเป็นแบบนี้ ทุกห่วงเลยนะคะ พัน1ครั้ง4หลัก ถักแบบนี้ให้ครบแถวเลย ค่ะลงมือถักเลยค่ะเดี๋ยวพอครบ1แถวแล้วเราก็จะมาถักแถวต่อไปนะคะ พอเราถักได้ครบ1แถวนะคะ ครบรอบแถวก็จะได้งานแบบนี้ ต่อไปมาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นโซ่3พัน1ครั้งหลักต่อหลัก ไป3หลัก แบบนี้โซ่1ข้าม2หลัก มาหลักที่3พัน1ครั้ง โซ่3แล้วก็พัน1ครั้งตรงหลักเดิม ก็จะเป็นตัว V แบบนี้ โซ่1ข้าม2หลักมาหลักที่3พัน1ครั้ง ต่อไป ให้ได้3หลัก ก็จะเหมือนตอนเราขึ้นต้นนะคะ อันนี้คือ1ช่วงลาย เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย แล้วคุณป้าจะทำให้ดูอีกนะคะ1ช่วงลาย นี่คือ2ช่วงลายนะคะ ถักแบบนี้ให้ได้ครบแถว เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราก็ถักมาครบรอบแถวที่2แล้วนะคะ ให้นับดูตัว V แบบนี้ จะมีโดยรอบตัวนี้จะมีอยู่24ตัวนะคะ ตัว V แบบนี้ ต่อไปมาดูแถวที่3เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ เลื่อนห่วง1ครั้งแบบนี้ โซ่4โยงมาตรงตัว V เลย เราจะพัน1ครั้งลงในตัว V นี้7หลัก พอได้7หลักแล้วโซ่1ข้ามมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ โซ่1ตรงนี้ก็พัน1ครั้ง7หลัก เราก็เริ่มขึ้นลายแล้วนะคะ แถวที่3ก็จะได้งานแบบนี้ พอได้7หลักแล้วโซ่1โยงมาตรงกลาง ตรงที่เราถักไว้3หลัก นะคะ จะได้งานแบบนี้ นะคะ1ช่วงลาย1ช่วงลายคือตรงนี้นะคะ ตรงที่มี1หลัก อันนี้คือ2ช่วงลายแล้วนะคะ แถวที่3เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งแถวเลย เป็นการถักง่ายๆเนาะ พอครบแถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ต่อไปมาดูแถวที่4ค่ะ แถวที่4เราจะเริ่มต้น โซ่6นะคะ พอเราได้โซ่6แล้วเราจิ้มลงที่เดิม ก็จะเป็นตัว V แบบนี้ ก็จะเหมือนแถวนี้นะคะ โซ่1ข้าม3หลัก1 2 3ข้าม2หลักนะคะ1 2มาหลักที่3จิ้มลงไปเลย เราจะพัน1ครั้ง หลักต่อหลัก ให้ได้3หลักแบบนี้ โซ่1โยกมาตรง1หลักนี้นะคะเราก็จะทำตัว V พัน1ครั้งโซ่3พัน1ครั้งลงที่เดิม โซ่1ข้าม2หลัก ก็จะได้งานแบบนี้ สังเกตแถวที่4นะคะ จะเหมือนแถวที่เราขึ้นลายแรกนะคะ ค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ พอครบแถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ แถวที่4เราก็ถักมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูแถวที่5แถวที่4คือแถวนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดที่เราเริ่มต้นแถว ดูแถวที่5ที่คุณป้าทำไปแล้วนะคะ คือว่า มันจะถักเหมือนช่วงลายตรงนี้นะคะ ช่วงลายที่ขึ้นไปแบบนี้ เราจะเริ่มต้นตรงนี้ เป็น7หลักเลยนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ตรงจุดเราเริ่มต้นมันต่างกัน อันนี้เป็นการจบแถวที่5นะคะ ก็เหมือนเดิมแบบนี้ เพียงแต่การเริ่มต้นมันต่างกันเนาะ มาดูแถวที่6แถวที่6ที่เราจะเลื่อนห่วงมา แบบนี้ ขึ้นต้นโซ่3 พัน1ครั้งให้ได้3หลัก แถวที่6ก็จะเหมือนแถวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะโซ่1แล้วเราจะมาทำตัว V ตรงนี้ สังเกตว่าจะถักเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่การเริ่มต้นมันก็จะต่างกันนิดหน่อยเนาะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูตามนี้เลยค่ะ แถวที่7ก็เหมือนเดิมนะคะแถวที่7ก็จะเหมือนแถว แป๊บนะคะ แถวที่7ก็จะเหมือนแถวนี้เพียงแต่เราจะเริ่มต้น เป็น1หลักแบบนี้นะคะคุณป้าจะไม่ทำให้ดูนะคะดูตามนี้เลยค่ะ พอได้ครบแถวที่7แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการลดแขนกันนะคะ คุณป้าจะให้ดูงานที่เรียบร้อยแล้ว นะคะจะได้เห็นชัดสีนี้จะเห็นชัดนะคะนี่คือตอนที่เราเริ่มต้นนะคะแถวนี้ ตรงนี้จะเห็นว่าการเริ่มต้นจะต่างกันในแต่ละแถวนะคะ ตอนนี้เราถักมาถึงแถวนี้ แถวที่6แถวที่7ทำตามนี้เลยนะคะพอครบ7แถวแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะเราจะลดแขน นะคะ ให้ดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถักตามนี้เลยนะคะ ค่ะพอเราถักได้ครบ มาถึงแถวที่7นะคะ ครบแถวก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะมาทำการลดแขนกันก่อนที่เราจะไปลดเรามาดูก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆนับนะคะลายที่เป็นแบบนี้นะคะรอบตัวจะมีอยู่24นะคะ มีอยู่24ลาย24ตัวเนาะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ มันจะมีอยู่ฝั่งละ12พอดีนะคะให้นับดู เสร็จแล้ว ที่คุณป้าได้ทำเครื่องหมายไว้ให้นับจากตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ทำ เครื่องหมายไว้ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ให้นับ1 2 3 4 5แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้เพราะเราจะทำการลดคอตรงนี้ ค่ะทีนี้มาดูการลดเลยค่ะ ค่ะทีนี้มาดูวิธีการลดเลยนะคะ เราจะไม่ตัดไหมนะคะตรงที่เราจบแถว เราจะใช้การเลื่อนห่วง นะคะเราจะเลื่อนแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาตัดไหมเนาะ ทำไปด้วยกันเลยนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ คอทอ จากนั้นเราจะถักทีถักทีก็คือการทำแบบนี้นะคะ ควักได้3ห่วงแบบนี้แล้วลอด ไปพร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นถักตามปกติค่ะ นี่ก็จะได้3หลักแบบนี้ โซ่หนึ่งโยงมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็ถักไปตามปกตินะก็จะเป็น เหมือนแถวนี้นะคะ แถวนี้ ก็เป็นการถักลายเดิมเพียงแต่เราทำการลดนะคะ ค่ะถักมาเลยจนถึงที่เราทำเครื่องหมายไว้เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงค่ะ ทีนี้เราถักมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะมาดูการลดตรงคอนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแขนนะคะถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นคอเสื้อนะคะ ค่ะพอเรา โซ่หนึ่งแล้ว ตรงนี้ดูให้ดีเนาะ เราจะ พันหนึ่งครั้งสองหลักแบบนี้ หลักที่สาม เราจะลอดครั้งเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็โยงมาเลยค่ะ แล้วก็ รวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะมีตัว V อยู่4ตัวนะคะ นับดูให้ดีนะคะไม่งั้นก็จะมีผลกับแถวต่อไปเนาะถ้าเราไม่นับให้ดี ค่ะเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ มาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ โซ่สามพลิกงานกลับ โยงมาเลยนะคะโยงมาตรงนี้ ตรงที่ตัว V เราจะพันหนึ่งครั้ง5หลัก จะได้งานแบบนี้ โซ่หนึ่ง จากนั้นไปก็จะเป็นลายปกติแล้วนะคะ ตรงนี้ก็7หลักเหมือนเดิม จะมี5หลักตรงนี้ นะคะ ตรงที่เราลด ถักมาเลยค่ะ มาถึง ตรงที่เราลดแขน เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ มาถึงตรงนี้ ค่ะ เราก็ถักมาถึงตรงที่เราลดแถวที่2นะคะ เป็นตรงนี้เป็นแขน มาดูค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่5หลักนะคะ หลักที่5เราจะรวบ เหลือไว้2หลัก2ห่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโยงมาเลยค่ะ โยงมาตรงนี้ ตรงที่เราลดไว้เนาะ รวบพร้อมกันแบบนี้นะคะ นี่แถวต่อไปของการลดนะคะ เป็นแถวที่3 เราก็โซ่3พลิกงานกลับ ตรงนี้ก็จะมี3หลักแบบนี้ โซ่1ก็จะเป็นลายเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือน ตรงนี้ ถักไปด้วยกันเลยนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี3หลัก หลักที่2กับหลักที่3เราจะรวบพร้อมกันนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้งานแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตรงช่วงคอนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงช่วงแขน ค่ะ เดี๋ยวมาดูแถวต่อไป ค่ะ ถักมาถึงตรงนี้เราก็ได้ทำการลดไป3แถวนะคะ แถวต่อไปก็คงจะไปต่อกันในคลิปที่2นะคะ เพราะว่าตรงนี้คุณป้าแจงละเอียดมากนะคะ ก็เลยใช้เวลา ไปเยอะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคงไปเจอกันในคลิปที่2นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ